สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็ก ๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำ แต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตานคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
อย่าอย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าอย่าเพิ่งท้อใจอย่าอย่าเพิ่งท้อใจโอ้ หากเกิดมีคำถามขึ้นในใจเริ่มสงสัยว่าทำไมคนบางคนทำชั่วได้ดี อาจจะหมดศรัทธาในความดีที่เคยเล่าเรียนหรือโลกเปลี่ยนไปต้องรับรู้สมัย ถ้าที่จริงไม่มีสิ่งใด ผันแปรไปจากที่เข้าใจ ขอให้เชื่อและอย่าศรัทธา ต้องเชื่อความดีด้วยใจเพราะความดีชนะทุกอย่าง ให้ทำต่อไป และสุดท้ายต้องได้ดี Go Go อากาลิเพราะว่าความดียิ่งใหญ่เพราะความดีอยู่เหนือทุกสิ่ เมื่อเราใฝ่ดีจะหลุดพ้นจากทุกภัยพาน
ตอนที่ ยี่สิบสาม อาการแปรปรวนในจิตตนคร โอ้โห ที่นี่สวยจังเลย ยังกับสวรรค์เลยค่ะ
เฮ้ย น้องเตย อย่าเสียงดังสิ ที่นี่ไม่ใช่สวนสนุกนะ โถ่เอ้ย
ท่านมโนเจ้าคะข้าทำขนมมาให้ ชิมหน่อยนะเจ้าคะอ้า
ยังไงเฮ้ยเฮ้ยตกตกแล้ว โอ้ยเกือบตกสวรรค์แล้วไม่ละมโนมโน
มัคคบดี ตอนนี้ฝ่ายสมุทัยกำลังตั้งกองทัพสังโยชน์ แต่งตั้งสังโยชน์บดีเป็นแม่ทัพ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ ท่านเจ้าเมืองต้องตกอยู่ในการควบคุมของสมุทัยแน่นอน
ไม่ต้องกังวลไปท่านคู่บารมีข้าจะเข้าไปพูดกับท่านเจ้าเมืองเอง ส่วนกองทัพมักก็พร้อมปฏิบัติการทุกเมื่อขอเพียงท่านสั่งมาเท่านั้น
อืมขอบใจมากมัคคบดี ตอนนี้คงต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อน ส่วนพวกสมุทัยเองก็คงกำลังวางแผนจัดการกับฝ่ายเราอยู่เหมือนกัน จากนั้นคู่บารมีก็พามัคคบดีเข้าถวายงาน ขณะเดียวกันคู่อาสวะก็พาสังโยชน์บดีเข้าเฝ้าเช่นเดียวกัน สังโยชน์บดีเป็นที่โปรดปรานของเจ้าเมือง เพราะกล่าวหวานล้อมเก่ง แต่มัคคบดีมีนิสัยพูดตรงๆ พูดปดไม่เป็น ดีก็บอกว่าดี ชั่วก็บอกว่าชั่ว ทีแรกจึงยังไม่เป็นที่ชอบใจของเจ้าเมืองมากนัก แต่ต่อมาเมื่อเจ้าเมืองเห็นคุณของมักมากขึ้น จึงเริ่มพอใจและไว้วางใจมัคคบดีด้วยเช่นกัน
ขณะนี้จิตตนครของเรากลายเป็นเมืองที่รุ่งเรืองยิ่งใหญ่ที่สุด มีกองทัพที่มีแสนยานุภาพที่จะปราบปรามโลกทั้งหมดได้ โดยการนำของแม่ทัพใหญ่มัคคบดี และแม่ทัพใหญ่สังโยชน์บดี ในโอกาสอันดีนี้ข้าขอจัดงานเฉลิมฉลองความเป็นมหาอำนาจของจิตตนคร ขอให้ทุกคนสนุกกันให้เต็มที่
ได้ยินท่านเจ้าเมืองพูดไหมอย่างนี้ต้องฉลอง
ฝ่ายเจ้าเมืองก็ไปที่โรงมหรสพอยู่เสมอ ดื่มกินอย่างมีความสุข มีสมุทัยคู่อาสวะและสังโยชน์บดีไปเข้าเฝ้าอยู่ไม่ห่าง ขณะที่เจ้าเมืองอยู่กับพวกของสมุทัย ผิวกายก็เปลี่ยนสีออกเป็นสีดำคล้ำ แต่เมื่ออยู่กับคู่บารมีและมัคคบดี ผิวกายของเจ้าเมืองกลับดูขาวผ่องสะอาดขึ้น ชาวเมืองจิตตนครใช้ชีวิตอย่างมีความสุข กิน เที่ยว ค้าขาย จับจ่าย ชื่นชมสิ่งบันเทิงเริงใจต่างๆ บ้านเมืองเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และเจริญรุ่งเรืองอย่างที่สุด
เย้ มากินขนมตุ้มเม้งกันเถอะค่ะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยฮ่า
ตุ้มเม้งรสมะนาวเปรี้ยวปรี๊ดได้แล้วครับอืมเป็นไง
อ๋อขอบใจจ้าแหมขยันกันดีนะเด็กๆพวกนี้นี่
แล้วมาซื้ออีกนะคะ
จ้า
รีบขายขนมให้หมดแล้วไปเที่ยวกันดีกว่าดีไหมน้องเตย
ดีค่ะเตยอยากไปขึ้นเครื่องเล่นสูงๆอันนั้นอีก
อ๋อ อีกแล้วเหรอไม่เอาอ่ะ
ฮ่านึกออกแล้วว่าทำยังไงถึงจะขายขนมได้หมดไวๆ
วันนี้โลกวุ่นวายเหลือเกิน ฉันเดินตามไม่ค่อยทันทุกสิ่งนั้นมาไวมันล่อตาล่อใจอะไรที่เข้ามาใหม่ก็อยากได้ไปหมด ใครเขามีฉันมีเหมือนกัน ยิ่งได้นำล้ำหน้าใครรู้สึกว่าดีใจรู้สึกน่าภูมิใจแต่พอได้แล้วไงก็ไม่เห็นเป็นสุข ใจฉันเป็นอะไร ทำไมไม่เคยพอ ได้ยินคำพูดเธอองค์ ชี้ทางสะท้อนใจขอเพียงตั้งมันรู้อยู่ที่ใจ ไม่ให้ลอยไปภายนอกกายหนักแน่นไว้ แค่พอลดละโลภโกรธลงในวัตถุนอกกายครองสติไว้ สุขที่ใจ สุขที่ใจ
น่าสนุกจังไปซื้อขนมเจ้านั้นกันเถอะ
ไปกันไปกัน
ไปเถอะ ขอบคุณพี่ๆวงดนตรีมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากขอรับขายขนมหมดเกลี้ยงเลย
ไม่เป็นไรหรอกช่วยกันสนุกดี
เย้เย้เย้งั้นเราก็ไปเที่ยวกันได้แล้วสิคะไปกันเลย
เฮ้ยต้องขึ้นไปด้วยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ว้าวจิตตนครเนี่ยสวยจริงๆเลยดูตรงนู้นสิคะมีบอลลูนลอยด้วยค่ะ
อ่าใช่สวยเหมือนเมืองในฝันเลย
ตั้งแต่แค่อยู่ที่นี่มาตอนนี้จิตตนครรุ่งเรืองและสวยงามที่สุดเลยล่ะขอรับเอ๊ะแล้วอยู่ๆทำไมภูเขามันดูใหญ่ขึ้นหรือตุ้มเม้งตาฝาด
อืมนั่นสิจิตตนครมีภูเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สงสัยภูเขากินน้ำเยอะเลยอ้วนขึ้นมั้งคะพี่ตุ้มเม้ง
อ๋อคงงั้นน่ะแหละเนอะหรือภูเขาอาจจะกินขนมตุ้มเม้งเยอะไปก็ได้ก็เลยอ้วนเหมือนตุ้มเม้ง
แย่ละสิ
ท่านคู่บารมีขณะนี้ภูเขารอบเมืองจิตตนครเริ่มขยับใกล้เข้ามาและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ข้าก็เห็นเช่นนั้นท่านมัคคบดีภูเขาแห่งชรามรณะเข้ามาใกล้เมืองมากขึ้นทุกทีทุกทีขณะที่ผู้คนก็พากันประมาท หลงเอาแต่สนุกเพลิดเพลิน หารู้ไหมว่าเวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆหรือว่านี่จะใกล้ถึงกาลอวสานของจิตตนครเสียแล้ว ขณะที่กองทัพใหญ่ของทั้งสองฝ่ายกำลังคุมเชิงกันอยู่จิตตนครก็กำลังเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ผู้คนต่างรื่นเริงบันเทิงใจจนไม่สังเกตว่าจิตตนครกำลังมีอาการแปรปรวนเกิดขึ้น
โถ่เอ้ยใครปล่อยถนนผุพังแบบนี้เนี่ยไม่รู้จักซ่อมจักแซมดูสิเดือดร้อนชาวบ้านไปหมดแล้ว
นี่นี่รีบเอารถออกไปสิขวางทางข้านี่เห็นไหมเนี่ยฮะ
ก็รถมันตกหลุมล้อก็หลุดใช้ข้าทำยังไงโวยวายอยู่ได้
จะชวนทะเลาะใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอ้ยแย่แล้วทำไมเลือดใหม่ที่ผลิตออกมาถึงขนาดไม่เท่ากันสักอันละเนี่ยแล้วนี่จะกระโดดไปไหนกันเลยเนี่ยกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สงสัยระบบจะขัดข้องแน่ๆต้องรีบซ่อมด่วนแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้ไปมาสองครั้งแล้วนั่นเนี่ยเอ้ยเบื่อจัง
โรงงานหัวใจก็รวนไปด้วยเลือดเก่าส่งออกไปไม่ได้สายพานติดขัดระบบรวนไปหมดแล้ว
โรงงานไตก็เหมือนกันเรื่องจากเสียติดติดดับดับต้องรีบไปช่างมาซ่อมแซมด่วนนะ
เฮ้ยได้เวลาซ่อมครั้งใหญ่แล้วสินะ
มโนอยู่ไหนมาหาข้าเดี๋ยวนี้
มโนมโนมาแล้วพะยะค่ะโอ้ยเจ็บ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  ท่านเจ้าเมืองเรียกหามีอะไรให้รับใช้เหรอพะยะค่ะ
มูนี้ระบบสื่อสารเป็นอะไรไปทำไมถึงส่งข้อมูลผิดๆถูกๆมาให้ข้า
เดี๋ยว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 ข้าพระองค์ขอตรวจสอบระบบประตูเมืองต่างๆก่อนนะพะยะค่ะ
ว้ายปีศาจแรคคูนช่วยด้วยปีศาจบุกเมืองอีกแล้วโอ้ยแย่แล้ว
ไงปะปะปะปีศาจแรคคูนอะไรกันเล่านี่ข้าเอง
ข้าได้ยินเจ้าร้องว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไหนไหนไหนไฟไหม้ตรงไหนข้าจะรีบไปแจ้งท่านมโน ท่านมโนเจ้าค่ะแย่แล้วเจ้าค่ะแย่แล้ว
โอ้ยนี่พวกเจ้าเพี้ยนกันไปหมดแล้วหรือไงเนี่ยฮะนี่ข้าเองมโนมโนไม่ใช่ปีศาจแรคคูน
เออท่านท่านมโนจริงๆด้วย
นี่นี่ตาเจ้าไม่ดีหรือว่าข้าเหมือนแรคคูนจริงๆกันล่ะเนี่ยฮะ
ช่วยด้วยไฟไหม้เจ้าค่ะไฟไหม้
โอ้ยโอ้ นั่นก็อีกคนหูไม่ดีฟังผิดฟังถูกโอ้ยข้าละมึนและอีกสามประตูเราเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ยเฮ้ย
ไม่จริงจมูกข้าไม่ได้กลิ่นอะไรเลยแบบนี้ข้าต้องตายแน่ๆ
ลิ้นของข้าก็ไม่รู้รสอาหารเลยหมดกันความสุขของข้า
เอ้ย เอ้ย โอ้ยทำไมข้าไม่มีแรงเลยข้าต้องป่วยแน่ๆท่านมโนเจ้าค่ะช่วยพวกเราด้วยโอ้ย
ขอขออภัยพะยะค่ะตอนนี้หัวหน้าระบบส่วนต่างๆมีอาการป่วยเล็กน้อยยังไงข้าพระองค์จะจัดการรักษาระบบต่างๆให้หายจากอาการผิดปกตินะพะยะค่ะ
อืมเจ้าก็รีบๆไปจัดการซะ
พะยะค่ะ ไงโอ้ยโอ้ย
อ๋อนั่นใครสมุทัยเหรอเออเข้ามาสิมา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  เออนี่สมุทัย ข้าได้ข่าวว่าหมู่นี้ในเมืองเนี่ยมันเกิดสิ่งชำรุดทรุดโทรมขึ้นหลายแห่งอย่างนั้นเหรอ
มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นพะยะค่ะอย่ากังวลไปเลย
ข้าว่าจะออกไปตรวจความเรียบร้อยในเมืองสักหน่อย
ไม่ต้องห่วงพะยะค่ะ ข้าจะจัดการบูรณะซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดให้กลับมาสวยเหมือนเดิมเองพะยะค่ะ
อืมอืมอืม
เมืองจิตตนครทรุดโทรมลงไปมากจริงๆ แต่จะให้ทุกคนรู้ไม่ได้เด็ดขาด
<laughs> เรื่องปกปิดความจริงข้าถนัดอยู่แล้วเมืองจิตตนครจะกลับมาเหมือนใหม่ในพริบตา <laughs> เฮ้ย
และสมุทัยก็ซ่อมแซมถนนหนทางบูรณะสิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมให้ดูเหมือนใหม่เป็นที่สบายตาสบายใจแก่ผู้พบเห็น ในขณะเดียวกันภูเขาแห่งชรามรณะที่อยู่นอกเมืองก็ค่อยๆสูงขึ้นและกระชับวงล้อมแคบเข้ามาทุกทีทุกที
ท่านเจ้าเมืองเสด็จ
เสด็จแล้ว
ท่านเจ้าเมือง คุณตาจริงๆได้เห็นใกล้ๆในวันนี้ท่านเจ้าเมือง
วายท่านเจ้าเมืองมาแล้วข้าอยากเห็นใกล้ๆจังเลยอ่ะ
นั่นสินี่ข้าได้ยินมาว่าท่านเจ้าเมืองหล่อกว่าเก่าอีกนะเนี่ย
งั้นพวกเราก็รีบไปดูกันเถอะข้าจะได้ไปขอลายเซ็นท่านเจ้าเมืองด้วยเอออุ๊ยนี่เหรอท่านเจ้าเมืองอุ๊ยทำไมดูแก่แบบนี้ล่ะเนี่ย
อ๋อท่านเจ้าเมืองหน้าแก่แก่
จริงด้วยอ่ะ
อ้าว
ย่นเชียวเนี่ย
ใครว่าข้าแก่ไม่จริงไม่จริงข้าต้องหูฝาดแน่ๆปกติเวลาข้าออกมาจะต้องได้ยินแต่เสียงชื่นชมนี่นะ
โอ้ช่างสง่างามเหลือเกิน
อ๋อ อ๋อ
จริงด้วยอ่ะดูแก่แก่แล้วเธอ
ไม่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 จริงไม่จริง
พาท่านเจ้าเมืองกลับเดี๋ยวนี้
ท่านเจ้าเมืองเป็นอะไรไปนะ
นั่นสิอยู่ๆก็ไม่สบายเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ก็นั่นนะเด็ก
นั่นสิ
โอ้
โอ้นี่เราแก่ลงมากถึงขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
ใครบอกว่าท่านเจ้าเมืองแก่พะยะค่ะ พวกชาวบ้านก็พูดไปเรื่อยคงหมายถึงเรื่องอื่นนะพะยะค่ะ
แต่ข้าได้ยินถึงสองครั้งเลยนะคำว่าแก่นะ
ไม่จริงเลยเพคะ ท่านเจ้าเมืองยังดูหนุ่มแน่นแข็งแรงอยู่เลย นี่คงเป็นเพราะคู่บารมีแน่ๆที่ไปสอนชาวเมืองแบบผิดๆนะเพคะ
เออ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 
จริงด้วยพะยะค่ะ คู่บารมีและพรรคพวกชอบแสดงตนเป็นคนแก่ธรรมะ ชอบนำคำแห่งพระบรมครูของพวกเขามาแสดงสอนชาวเมือง ว่าควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงความแก่ไปได้บางทีชาวเมืองบางกลุ่มอาจจะแก่ธรรมะตามไปด้วยจึงเผลอร้องขึ้นต่อหน้าท่านเจ้าเมืองว่าแก่แก่ ซึ่งไม่มีความจริงอยู่เลยพะยะค่ะ
เออ เออเอออืมอืม อืมบางทีก็อาจคิดมากไปเองอย่างเจ้าว่าก็ได้
เห็นทีจะต้องหาวิธีตบตาทำให้เจ้าเมืองดูไม่แก่ซะแล้ว
ในขณะที่สมุทัยพยายามทำให้เจ้าเมืองตกอยู่ในอำนาจของตนและเลิกเชื่อคำของคู่บารมีภูเขาแห่งชรามรณะที่โอบล้อมจิตตนครอยู่ก็ค่อยๆขยับใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตาม
เก็บตกกันหน่อย
ในตอนนี้เมืองจิตตนครเริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้ว เตยสังเกตเห็นบ้างหรือเปล่า
เห็นค่ะ มีภูเขาลูกใหญ่ๆอยู่รอบๆเมืองจิตตนคร ทำท่าจะขยับเข้ามาใกล้เมืองด้วย แล้วก็ถนนในเมืองและโรงงานต่างๆเริ่มผุพัง แถมระบบสื่อสารของเมืองก็ไม่ดีเหมือนก่อน พี่ๆนางฟ้าดูแปลกๆไปด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้ว นอกจากนั้นท่านเจ้าเมืองก็ดูแก่ลงอีกด้วย
จริงด้วยค่ะ ไม่หนุ่มฟ้าหล่อเฟี้ยวเหมือนแต่ก่อนเลย ทำไมเป็นแบบนั้นได้ล่ะคะ
เป็นเรื่องธรรมดาจ้าน้องเตย ใครๆก็ต้องแก่กันทั้งนั้น พี่กับเตยก็เหมือนกัน ไม่มีทางหนีความแก่ไปได้หรอก
โห แบบนี้ก็แย่สิคะ เตยไม่อยากแก่แบบท่านเจ้าเมืองนี่นา
ใครๆก็กลัวความแก่ความเสื่อมโทรมกันทั้งนั้นแหละเตย แต่เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริง ไม่หลอกตัวเองเหมือนท่านเจ้าเมือง จะได้ไม่เป็นทุกข์ยังไงล่ะ
ค่ะพี่เต้ย เตยจะจำไว้ค่ะ
ในตอนต่อไป เต้ยกับเตยจะได้ผจญภัยอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไป สมุทัยพยายามทำทุกทางให้เจ้าเมืองเลิกกลุ้มเรื่องความแก่ แถมยังจัดกองทัพสังโยชน์ออกมาแสดงแสนยานุภาพให้ชาวเมืองได้เห็นอีกด้วย โอ้โห น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ ชาวเมืองชื่นชมกองทัพของสมุทัยแบบนี้ คู่บารมีจะทำยังไงเนี่ย เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันนะครับ